วัสดุมีดังนี้นะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นพานที่มีขนาดอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งค่ะ อันนี้เป็นพานใบเล็กค่ะ มีกรรไกร มีแม็กเย็บค่ะ ใบตองที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ขนาดด้วยกันค่ะ ขนาดแรกนะคะ อันนี้เราจะใช้สำหรับทำกรวยปลายแหลมค่ะ อันนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เซนติเมตร ความยาวของใบตองนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ใบตองที่สองนะคะ ก็จะเป็นใบตองที่ใช้สำหรับการหุ้มนิ้วบายศรีค่ะ อันนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบหก เซนติเมตรค่ะ ใบตองขนาดที่สามนะคะ ก็จะเป็นใบตองที่เราใช้ทำนิ้วบายศรีค่ะ อันนี้จะมีขนาดความกว้างของใบตองนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ อันที่สี่นะคะ ใบตอง อันนี้เราใช้ทำเป็นยอดของบายศรีค่ะ ความกว้างของใบตองนะคะ อยู่ที่ ห้า เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราจะทำยอดของบายศรีก่อนค่ะ ยอดของบายศรีใช้ใบตองที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ เราจะเริ่มจากการพันยอดของบายศรีค่ะ อันนี้ด้านแข็ง อันนี้ด้านปลายของใบตองที่มีความนิ่มนะคะ เราจะเริ่มจากเราจะจับด้านแข็งของใบตองก่อนค่ะ พับมานะคะ ม้วนมาตรงกลางแบบนี้ ใช้นิ้วโป้งกดไว้ ม้วนมาแบบนี้ ให้ปลายแหลมๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนเข้ามาค่ะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะทำนิ้วบายศรี นิ้วบายศรีทั้งหมดที่เราใช้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ใบค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มห่อนิ้วบายศรีกันเลยนะคะ วิธีการทำนิ้วบายศรีเราก็เริ่มพันจากตรงกลางค่ะ ม้วนเข้ามาค่ะ แล้วด้านข้างของปลายใบตองนะคะ ให้เราเก็บริมค่ะ โดยการพับเข้ามา ประมาณนี้ แล้วม้วนเข้ามาค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เราจะทำทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนเข้ามา ตรงปลายให้แหลม ด้านข้างเก็บริมค่ะ แบบนี้ค่ะ แม็กเย็บไว้ ม้วนเข้ามานะคะ ด้านข้างเก็บริม พับเข้าไป แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ม้วนเข้ามาโดยใช้นิ้วชี้ไว้ตรงกลางค่ะ ม้วนเข้ามาแล้วพับเก็บริมค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ อันที่ห้านะคะ ก็ม้วนเข้ามาเหมือนเดิม แล้วพับเก็บริมเข้าไปค่ะ อ่า ได้ทั้งหมดห้าใบแล้วนะคะ ส่วนใบ ส่วนใบตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นใบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ใบตองมาห่อหุ้มค่ะ ก็จะให้ปลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณสองเซนติเมตรนะคะ พับเข้ามาประมาณนี้ แล้วพับเข้ามา แล้วใช้นิ้วชี้ดันเข้าไป แล้วยกค่ะ พับเข้ามา ประมาณนี้ นิ้วชี้ดันเข้า แล้วยกค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ อันที่สองนะคะ เราก็จะให้ลดหลั่นกันลงมาประมาณนี้ค่ะ แล้วใช้ใบตองนะคะ ใบตอง แล้วก็ด้านหลังก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ พับเข้า แล้วใช้นิ้วชี้ดันเข้าไป แล้วยกขึ้นนิดนึง พับเข้า แล้วใช้นิ้วชี้ดันเข้า แล้วยกค่ะ ก็จะใช้แม็กเย็บไว้ก่อนค่ะ อันที่สอง ก็จะให้ลดหลั่นกันลงมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้ใบตอง มาห่อหุ้มเหมือนเดิม ด้านหลังจะประมาณนี้ค่ะ แล้วพับเข้ามา ยกขึ้นค่ะ พับเข้า แล้วใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วยกขึ้นค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ อันที่สาม ก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำกรวยค่ะ เราจะเริ่มจากการพันใบตองตรงกลางค่ะ เราใช้นิ้วโป้งกดไว้ แล้วก็ค่อยๆม้วนพันเข้ามาค่ะ พยายามให้ปลายกรวยแหลมๆค่ะ เสร็จแล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เราใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินด้านบนออกค่ะ ตัดให้เป็นวงกลมเท่าๆกันค่ะ ส่วนด้านบนของใบตองนะคะ เราใช้เก็บริมโดยการใช้หมุดปักไว้ค่ะ เราก็จะได้กรวยใบตองในลักษณะแบบนี้ แล้วให้เราวางไว้ตรงกลางของพานค่ะ จากนั้นให้เรานำบายศรีที่เราทำเสร็จแล้ว มาประกบกันทั้งสี่ด้านค่ะ แล้วใช้หมุดปักยึดไว้ให้แน่นค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำยอดบายศรีปักทั้งสี่มุมค่ะ โดยการใช้ใบตองมาพันตรงกลางก่อนค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ จากนั้นให้เรานำใบตองสามแผ่นมาห่อหุ้มค่ะ โดยวิธีการห่อใบตองนะคะ เราก็จะเริ่มจากการห่อใบที่หนึ่งก่อนค่ะ พับเข้ามาค่ะ แล้วยกขึ้นค่ะ พับเข้ามาแล้วยกค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใบที่สอง แปะไว้ด้านหลังค่ะ พับเข้ามาแล้วยกขึ้นค่ะ อีกฝั่งหนึ่งพับเข้าแล้วยกขึ้นค่ะ แม็กเย็บไว้เหมือนเดิม ใบที่สาม แปะไว้ด้านหลัง ลดหลั่นกันลงมาเล็กน้อย พับเข้ามาแล้วยกขึ้น ดันเข้าไป พับเข้า แล้วยกนิ้วชี้สองฝั่งดันเข้า แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วให้เราตัดใบตองส่วนที่เกินออกให้เท่าๆกันค่ะ ตัดด้านล่างก่อนนะคะ ด้านข้างเก็บริมให้เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ ยอดบายศรีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันค่ะ แล้วเราก็จะนำยอดบายศรีทั้งสี่ชิ้นมาประกบด้านข้างของพานบายศรีค่ะ เท่านี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ